สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะอยู่กับรายการทิศทางประเทศไทยค่ะกับดิฉันอรวรรณกลิ่มวิรัตกุลนะคะวันนี้อาจจะไม่คุ้นเคยกับชื่อรายการกันบ้างนะคะเพราะว่าปกตินั้นเราจะเจอกันในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์อย่างนี้นะคะในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณจนถึง สิบแปดนาฬิกานะคะแต่ว่าในชื่อรายการเดิมนั้นก็คือเลือกตั้ง ห้าเจ็ด ทางออกประเทศไทยในเมื่อเมื่อวานนี้เราผ่านการเลือกตั้งสองกุมภามาแล้วสิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนั้นก็คงจะบอกว่าเลือกตั้งไปแล้วแม้จะยังไม่เสด็จเสร็จน้ำนะคะแต่ประเทศไทยจะไปทางไหนรายการของเราก็จะพยายามหาคำตอบหาวิธีการหรือหาข้อคิดมาฝากกันนะคะวันนี้แขกรับเชิญของเรานั้นต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าถ้าเราจะบอกว่าทิศทางประเทศไทยไปทางไหนนะคะ วันนี้คนอาจจะซึมซับเรื่องของปัญหาทางการเมือง อาจจะจับความในช่วงระยะเวลาเพียงสิบปีนะคะที่ได้มีประสบการณ์กันแต่แขกรับเชิญที่ดิฉันได้รับเกียรติมากๆเลยนะคะในวันนี้ที่ได้ เชิญท่านได้มาสนทนาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นบุคคลที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านการเมืองมาตั้งแต่ประชาธิปไตยค่อนๆใบ จนมาสู่ยุคที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยเต็มใบแล้วก็ยังคงต้องถกเถียงกันเรื่องของประชาธิปไตยนะคะวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากดร.วีรพงษ์ รามางกูรนะคะท่านเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีหลายต่อหลายรัฐบาลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ
จะต้องบอกว่า เก้านายกรัฐมนตรีเลยทีเดียวค่ะสำหรับอาจารย์โกร่ง
ใช่ครับ ไม่น่าเชื่อ
สามสิบปีแล้ว
ครับ ครับ เป็นที่ปรึกษา ทั้งออกหน้าและไม่ออกหน้ามาถึงเก้านายกรัฐมนตรี
ค่ะเขาเรียกว่าถ้านิยายอาจารย์หม่อมยังเรียกว่าสี่แผ่นดินนะคะ
ครับ
อาจารย์โกร่งนี่
เก้าแผ่นดิน
เก้า เก้าแผ่นดินเก้านายกคืออาจารย์อาจารย์อยู่มาตั้งแต่สมัยที่นายกรัฐมนตรีนี่ก็คือท่านประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษท่านปัจจุบันนะคะพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ครับ ครับ
แล้วก็อยู่มาจนกระทั่งนายกรัฐมนตรีที่รักษาการอยู่ในตอนนี้ก็คือท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ครับ
แสดงว่าก็ต้องผ่าน
ใช่ครับ ครับ
ผ่านร้อนผ่านหนาวทางการเมืองมาพอสมควร
ได้เห็นอะไรต่ออะไรมาเยอะแยะไปหมดครับ ทั้งที่ เอ่อเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องลือ แล้วก็เป็นเรื่องที่ อยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์
ค่ะ
ได้เห็นมาหมดครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็กลายเป็นคนที่จะต้องไปติดตามซะด้วย ทั้งๆที่ไม่อยากติดตาม
ค่ะ
เพราะไม่ใช่ธุระอะไรของเราแล้ว แต่ว่าก็อดที่จะติดตามไม่ได้ ความที่เคยทำงานให้กับประเทศชาติบ้านเมือง
ค่ะ
มันเลยรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของประเทศชาติ ที่ จะต้องไปเกี่ยวข้องจะต้องติดตาม จะต้องเศร้าจะต้องดีใจ
ค่ะ
จะต้องเสียใจไปกับเรื่องต่างๆที่ประเทศชาติประสบ
ค่ะ
มาโดยตลอด
อาจารย์คะอาจารย์เป็นเริ่มจาก แรกเริ่มอาจารย์เป็นนักรัฐศาสตร์ก่อนแล้วท้ายที่สุดอาจารย์ก็ไปเรียน
ใช่ครับ
จนจบปริญญาเอกนะคะทางด้านเศรษฐศาสตร์อาจารย์ก็จะมีมิติในการมองที่อาจจะบอกว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องเศรษฐศาสตร์การเมืองเนี่ยน่าจะครบครันหน่อยอาจารย์ถ้าจะบอกว่าวงจรของเก้าแผ่นดินที่อาจารย์ประสบนะคะถ้าพลอตเป็นกราฟเนี่ยมันจะออกมาแนวระนาบไหนคะอาจารย์คะ
ถ้าพลอตเป็นกราฟก็คงจะ เอ่อเป็นแนวระนาบที่ ไม่สูงขึ้นหรือไม่ต่ำลงเป็นเหมือนคลื่นวิทยุที่มี
ค่ะ
ค่ามีน เป็นเส้นตรง
อย่างนั้นเลยเหรอคะอาจารย์บางคนบอกว่ามีจุดดิ่งโอ้โห
ครับผม
นี่ไม่เคยดิ่งมาขนาดนี้เลยนะการเมืองไทยยุคปัจจุบันมันแย่ไปหมดจนกระทั่งประชาชนต้องบอกออกมาปฏิวัติเองและอาจารย์ยังไม่คิดว่ามันดิ่งเหรอคะ
ไม่ละครับพอมันลงแล้วมันก็ขึ้น
ค่ะ
พอขึ้นถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็ลงผมผมเห็นเป็นอย่างนั้นในตลอดระยะเวลา
อืม ค่ะ ค่ะ
สี่สิบ ปี
ค่ะ
ที่ผ่านมาหลังจากเหตุการณ์
ค่ะ
สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก
ค่ะ
ขณะนี้ก็อยู่ในช่วงที่ลง
ค่ะ
และสักพักหนึ่งก็จะหยุดแล้วก็จะขึ้น
ค่ะ ก็
จะเป็นอย่างนั้น
ค่ะก่อนที่อาจารย์จะได้อธิบายนะคะเพราะว่าในขณะที่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะอยู่ในช่วงของขาลงแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะลงต่ำหรือเปล่าแต่อาจารย์บอกว่ามันก็เป็นค่าที่เป็นวัฏจักรของมันได้นะคะในส่วนของท่านผู้ชมค่ะที่ติดตามแล้วก็ ได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นกับเรานะคะก็คือผ่านช่องทาง เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์สี่ ค่ะวันนี้มีหัวข้อที่จะมาว่ากันนะคะเพราะว่าก็ว่ากันเป็นการต่อเนื่องแล้วหลังจากที่เราสอบถามความเห็นมาตั้งแต่เรื่องของหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงสิทธิ์ของคนเท่ากันหรือไม่เราไปเลือกตั้งกันแล้วด้วยนะคะวันนี้เราจะมาถามกันต่อค่ะว่าเพราะว่าเมื่อมีการเลือกตั้งเสร็จไม่ว่าจะมีปัญหาการเมืองอะไรก็ตามถ้าประเทศไทยยังคงอยู่ในวิถีทางการได้มาซึ่งผู้บริหารประเทศผ่านจากการเลือกตั้งเราก็ต้องมีรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งนะคะแต่ว่าวันนี้อาจจะมีสูตรทางเลือกขึ้นมาใหม่กับบริบทของการเมืองปัจจุบันวันนี้เราจะถามท่านผู้ฟังล่ะค่ะว่าท่านต้องการนายกคนกลางหรือต้องการนายกมาจากการเลือกตั้งนะคะ เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์สี่ ค่ะถ้าท่านต้องการนายกคนกลางกดหมายเลขหนึ่งนะคะและถ้าท่านต้องการนายกมาจากการเลือกตั้งกดมาที่หมายเลขสองค่ะและเช่นเคยนะคะถ้าทราบผลโหวตประมวลแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ฟังกันในช่วงท้ายรายการคุยกับอาจารย์โกรงต่อเมื่อกี้ถามไปเนี่ยนายกคนกลางกับนายกจากการเลือกตั้งอาจารย์โกรงอยากกดเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองคะ
ผมขอเรียนคุณอรวรรณอย่างนี้นะครับสังคมเราในขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีคนกลางแล้วครับ
ไม่มีเลยเหรอคะอาจารย์
ไม่มีแล้วครับมีแต่ฝ่าย ที่ ชอบประชาธิปไตยชอบรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
หรือไม่ชอบ เท่านั้นเองนะครับ มีสองพวกเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นจะไปหาคนเป็นกลาง ในขณะนี้ผมคิดว่าไม่มี
ค่ะ
ครับ
แต่เราก็ได้ลองสูตรนั้นมานะคะอาจารย์ในยุคหนึ่งที่ พ่ออาจารย์อยู่มาตั้งแต่สมัยป๋าเปรมนะก็พูดตรงๆป๋าเปรมตอนนั้นก็ถูกบอกว่าโอ้โหท่านเป็นเป็นคนที่สมถะเป็นคนที่ไม่ได้มีความทะเยอทะยานทางการเมืองตอนนั้นดิฉันยังอายุสิบกว่าขวบยังพอจำได้อยู่ว่า
ครับ
ตอนหลังเกิดอะไรก็ไม่ทราบคนบอกว่าเป็นโรคเบื่อป๋ามาซะงั้น <laughs> ป๋าอยู่แปดปี
ครับ
ไม่มีเหตุอะไรเลยเรื่องทุจริตคอร์รัปชันก็ไม่มี
ครับ ครับ
ดีอยู่เฉยๆก็ยังว่าเบื่อ
ครับ
อาจารย์อยู่ในบรรยากาศยุคนั้นมาใช่ไหม
ในยุคของป๋าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ยุคประชาธิปไตยเต็มใบ
ค่ะ
ในยุคนั้นเป็นการคานอำนาจกันระหว่างกองทัพ กับรัฐสภา
ค่ะ
แล้ว ป๋า ก็ข้อความจริงก็ไม่ใช่คนกลางอีกนะครับ ป๋าก็มาจากกองทัพ
ค่ะ
มาจากกองทัพโดยที่ กองทัพในขณะนั้นเนี่ยจปรรุ่นเจ็ดเขา สามารถ ที่จะ ทำปฏิวัติขึ้นครองอำนาจไม่ได้ปฏิวัติเงียบนะฮะเอาคุณ
ค่ะ
พลเอก ท่านอะไรนะฮะนายกรัฐมนตรี ที่ต้องประกาศลาออกกลางสภา
อันนั้นพลเอกสุจินดา
ไม่ใช่ครับพล
ค่ะพลเอกเกรียงศักดิ์
พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ป๋าก็เป็นตัวแทนของทหาร fraction นี้ส่วนนี้ขึ้นมา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่อยู่ไปสักพัก ก็ขัดใจกับ นายทหารรุ่นเจ็ด ที่เป็นผู้บังคับการกรมต่างๆคุมอำนาจในกรุงเทพ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็อยากจะขึ้นไปเป็น ผู้บัญชาการกองพลเลย
อืม
ไม่โดยไม่ต้องเป็นรองผู้บัญชาการกองพล
ค่ะ
ป๋าท่านก็ไม่ยอม ก็เกิด เมษาฮาวาย
ค่ะ
เกิดเมษาฮาวายขึ้นมา แล้วก็รุ่นห้าก็ปราบเมษาฮาวายสำเร็จ
ค่ะ อืม
ป๋าท่านก็เลยยังเป็นนายกได้ต่อไป
ดูเหมือนเป็นศึกจปรยังไงก็ไม่ทราบนะคะอาจารย์
ครับ แล้วต่อมาพลเอกอาทิตย์ก็
ค่ะ อืม
ก็มีปัญหากับท่านหลังจากมีการลดค่าเงินบาท
ค่ะ ค่ะ
อีกนะครับ แต่ว่ากองทัพก็ยังยืนยันว่า จะเป็น ท่านนายก แต่หลังจากนั้นทางฝ่ายการเมืองทาง กระแสประชาธิปไตยก็
ค่ะ
เข้มแข็งขึ้นตามลำดับตามตามลำดับ
ค่ะ
อำนาจต่อรองของท่านก็น้อยลงน้อยลง
ค่ะ
จนในที่สุด ท่าน จึงต้องประกาศว่าท่านจะไม่ขอรับ เป็นนายกรัฐมนตรีอีกพลเอกชาติชายซึ่งมาตามวิถีทางประชาธิปไตยจึงได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
ค่ะ
ซึ่งหลังจากพลเอกชาติชายเป็นนายกรัฐมนตรี ผมก็เป็นที่ปรึกษาท่านชาติชายและต่อมาก็เป็นรัฐมนตรีคลัง
ค่ะ
ของท่านนายกชาติชาย แล้วก็มีปฏิวัติ
ค่ะ
โดย พลเอก สุจินดา
ค่ะ
พลเอกคงสมพงษ์
สุนทร
สุนทรคงสมพงษ์นะฮะเป็นหัวหน้าคณะ
คงสมพงษ์ค่ะ
ปฏิวัติ เขาก็กลับมาเป็น ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี สุจินดาอีก
ค่ะ
แต่ยุคนี้มันต่างกันหมดไปหมดแล้วครับเพราะว่า หลังจากที่ได้มี กระแสของประชาธิปไตย เกิดขึ้นอย่างมหาศาล ในช่วงที่เกิดกรณีที่เราชอบจะเรียกกันว่ากรณีพฤษภาธมิฬ
ค่ะ
ซึ่งคนที่เป็นกำลังสำคัญ ในตอนที่ต่อต้านรัฐบาลพลเอกสุจินดา นะครับซึ่งท่านก็ไม่ได้มาจากเลือกตั้งนะ พรรคการเมืองที่ ชนะการเลือกตั้งก็ถูกกองทัพ ประสานให้ท่านสุจินดาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ในที่สุดก็มีการประท้วงกันอย่างรุนแรง
ค่ะ
นะครับ โดยที่ เราเรียกกันยุคนั้นว่าม็อบมือถือ
ค่ะ
ม็อบมือถือก็คือคนชั้นกลางในกรุงเทพเนี่ยนะ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง
ค่ะ
ที่ใช้มือถือติดต่อประสานงาน ส่วนพรรคการเมืองที่สนับสนุนท่านสุจินดาก็เป็นพรรคการเมืองที่มีเสียงมาจากต่างจังหวัด
ค่ะ
มากมาย แล้วก็พัฒนามาจนกระทั่งมี การร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญที่มีการเปลี่ยนแปลง ออย่างมากเป็นเหตุให้เกิดพรรคไทยรักไทย
ค่ะ
ขึ้นมา
อืม
แล้วพรรคไทยรักไทยก็แหวกแนวไม่ทำเหมือนพรรคการเมืองสมัยก่อนๆคือมีการทำการสำรวจ
ค่ะ
นะครับโดยใช้บริษัท ต่างชาติเท่าที่จำได้เป็นบริษัทอเมริกันมาสำรวจว่าชาวบ้านเขาต้องการอะไร
ค่ะ
นะฮะ
น่าจะเป็นยุคแรกๆที่เราเห็นพรรคการเมืองพูดถึงเรื่องของนโยบาย
เมื่อ ใช่
เพราะก่อนหน้านั้นจำไม่ได้เลยว่าพรรคการเมืองไหนคิดอะไรไว้
ไม่ ไม่เคยมีนโยบาย
ค่ะ อืม
ไม่เคยมีสมัยผมเด็กๆเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์ชูคำขวัญของการเลือกตั้งว่า เหล็กวิลาศหรือจะสู้ปะตะปูควงอย่างทำนองเนี่ยนะ คือไม่รู้แปลว่าอะไรเอาสนุกเอา เอาขำขันมากกว่า
พยายามจะนึกหน้าตาเหล็กวิลาศกับตะปูควงเหรอพอดี
คุณพิราชโอสถานนท์
อ๋อ
เป็น
ค่ะ
เป็นพรรคอีกพรรคหนึ่งพรรครัฐบาล
อ๋อมีการเปรียบเปรยแล้วก็เอาชื่อ
แล้วพรรค เอาชื่อ
ของของตะปูควงก็คือคุณควงอ๋อค่ะ
คุณควงคุณควงอภัยวงศ์ไอ้สโลแกนของการหาเสียงพรรค
ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนเป็นทำนองเนี่ยนะเป็นตลกขำขันไปมากกว่าเรื่องนโยบาย
ค่ะ สำหรับอาจารย์เองนะต้องบอกว่าเขาใช้ภาษาว่าอาจารย์เป็นเทคโนแครตก็คือหมายถึงว่าคนที่อยู่ในงานราชการแล้วก็โดนเอามาช่วยอยู่ในในในงานการเมืองเนี่ยในการคิดในการวางนโยบายหรือบางทีก็ต้องมาเล่นการเมืองเองด้วยเนี่ยเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย
ครับ
อาจารย์มองว่า สิ่งที่อาจารย์ได้สัมผัสตั้งแต่ยุคเคยอยู่กับพลเอกเปรมมาก็ดีจนค่อยๆมาจนถึงยุคการเมืองที่มันเริ่มสนุกแล้วมันต้องเอานโยบายมาแข่งกัน อาจารย์คิดว่าตอนนั้นนี่มีความคิดไหมคะว่าพัฒนาการทางการเมืองไทยของเรานี่น่าจะเริ่มเข้ารูปเข้ารอยกันแล้ว
ในสมัยพลเอกเปรมเนี่ย เป็นยุคที่เราอยู่ในช่วงที่ จะล่มละลายทางด้านการเงิน
ค่ะ
เราต้องเข้าโครงการ ไอ เอ็ม เอฟ หรือโครงการกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ถ้าหากว่าไม่ลดค่าเงินบาท ในเที่ยวนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นต้มยำกุ้งไปแล้วก่อนที่จะเป็นต้มยำกุ้งในปี
ค่ะ สี่สิบ
ในปี สี่สิบ ในสมัยพลเอกเปรมพลเอกชวลิต
ค่ะ
ยงใจยุทธ ในสมัยรัฐบาลป๋าเนี่ยเป็นสวรรค์ของเทคโนแครต
ค่ะ
เพราะว่าป๋าท่าน ยึดกระทรวงสำคัญสำคัญที่เป็นเรื่องทางเศรษฐกิจเอาไว้ ใช้เทคโนแครตเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
ใช้สภาพัฒนาโดยดร.สนออุณางกูรเป็น เลขาธิการเนี่ยและจัดตั้งครม.ย่อยเรียกว่าครม.เศรษฐกิจ
ค่ะ
โดยให้สภาพัฒน์เป็น Secretariat ให้ เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นเนี่ยนโยบายสำคัญสำคัญต่างๆ สามารถผลักดันออกมาได้ มากมาย
ค่ะ
นะในช่วงที่ มีความยากลำบากในเรื่องฐานะ ทางการเงิน ของประเทศ และในขณะเดียวกันพลเอกเปรมท่านก็ ถึงแม้ท่านมาจากกองทัพแต่ท่านเป็นผู้ protect หรือคุ้มครองรัฐสภานะครับ
ค่ะ
ในสมัยท่านนี่มี จะมีการทำการปฏิวัติล้มท่าน ถึงสามครั้งล้มรัฐธรรมนูญล้ม
ค่ะ
ท่านก็ต่อสู้เพื่อรักษา
อ่าก็ไม่สำเร็จสักทีค่ะ
เพื่อรักษา สภา นิติบัญญัติเอาไว้
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันท่านก็ไม่ได้มาจากสภานิติบัญญัติ
อืม
ท่านมาจากกองทัพ
ค่ะ
ท่าน ท่าน ท่านพูดอย่างเปิดเผยนะว่าท่านมาจากกองทัพ
ค่ะอืม
ก็อยู่ไปได้ นานพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
แปดปีจนกระทั่งประเทศชาติผ่านพ้นวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ เรียบร้อยก็ส่งผ่านต่อไปให้กับพลเอกชาติชายชุณหวัณซึ่ง
ค่ะ
ท่านเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทย ในขณะนั้นต่อจากพลเอกประมาณ อดิเรกสารนะฮะ ก็จบภารกิจหน้าที่
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ความที่การเมืองมันยังไม่ เข้ารูปเข้ารอย แล้วก็คนกรุงเทพอีกไม่พอใจ
ค่ะ
รัฐบาล พลเอกชาติชายจากการปลุกกระแสของกองทัพว่าเป็นรัฐบาลบุฟเฟ่
บุฟเฟ่คาบิเนต
หรือ เรียกว่าครม.
อ่า
บุฟเฟ่ cabinet
ค่ะ ค่ะ
ในที่สุดก็คนกรุงเทพนั่นเองก็เป็นคน รุมร้อนรูปเร่าร้อนรุมร้อนที่
ค่ะ
เชื้อเชิญให้
ทหารมาปฏิวัติ
พลเอกสุจินดามาติดปฏิวัติพอวันที่พลเอกสุจินดามาปฏิวัตินี่
อืม อืม ค่ะ
คนกรุงเทพเฮหมดเลย
อาจารย์กำลังจะพูดแล้วดูโยงโยงให้คล้ายกับอะไรในพศ ห้าหกต่อห้าเจ็ดยังไงไม่ทราบนะคะสงสัยจะต้องให้อาจารย์นั่ง time machine กระโดดมาในยุคปัจจุบันด้วยนะคะเพราะว่าเรามีเวลาในช่วงหน้านะคะต้องตัดเข้าสู่ว่าสิ่งที่อาจารย์ ดร.วีรพงศ์บอกนะคะว่าในยุคของรัฐบาลของพลเอกชาติชายมีลักษณะการเดียวกันกับที่เรากำลังได้สัมผัสอยู่ในตอนนี้นะคะแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ยังคง
ต่อว่า
มีจุดขึ้นต้นและก็ลงท้ายอย่างที่เราเห็นกันนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ย
ครับ
คนเห็นจุดเริ่มต้นแล้วแต่คนยังเดาไม่ออกว่าจุดลงท้ายจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อค่ะ
ครับ
ติดทุกข่าวสำคัญ เที่ยงตรง แม่นยำ ด้วย เอ็ม คอท Express บริการรับข่าวทางมือถือ รูปโฉมใหม่จากสำนักข่าวไทย ส่งตรงข่าวสารถึงมือถือคุณ ทั้งในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส เอ็ม คอท Express เพียง เจ็ด บาทต่อสัปดาห์ หรือจะเป็นคลิปวิดีโอสรุปข่าวสำคัญ เอ็ม คอท Express Smartphone ที่ไม่ให้คุณพลาดทุกประเด็นร้อนของสังคม เพียง สิบ บาทต่อสัปดาห์เท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สมัครด่วนแล้วคุณจะไม่ตกข่าวอีกต่อไป
โมเดิร์นไนน์ทีวีก้าวสู่ทีวีดิจิตอลภูมิใจเสนอสองช่องน้องใหม่ ช่อง สามสิบ สำหรับ เอช ดี ช่อง สิบสี่ สำหรับเด็กและครอบครัวจำแม่นๆนะครับ ช่อง สามสิบ สำหรับ เอช ดี ช่อง สิบสี่ สำหรับเด็กและครอบครัว แล้วพบกันเร็วๆนี้ครับ
ค่ะอยู่ด้วยกันกับทิศทางประเทศไทยนะคะแล้วก็ดร.วีรพงษ์ รามางกูรหรือที่เราเรียกกันว่าดร.โกร่งนะคะอาจารย์นั่ง time machine กลับมาแล้วนะคะเพราะว่าจากยุคของพลเอกชาติชายก็คล้ายๆกันพอมีเรื่องคอร์รัปชันตั้งคอตสใช่ไหมคะมีตรวจสอบทรัพย์สินมียึดทรัพย์มีอะไรต่อมีอะไรแต่ว่าวงจรการเมืองไทยก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนายกกันมาอีกหลายรอบหลายเรื่องหลายราวเลยนะคะอาจารย์คะตอนนี้เอาเข้ามาสู่ในยุคของสถานการณ์ปัจจุบันแล้วกันนะคะเพราะว่าในด้านของกระแสความไม่พอใจเนี่ยอาจจะมีกลิ่นอายมาจากตั้งแต่ยุคของพันตำรวจโททักษิณที่ถูกปฏิวัติ
ครับ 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 ครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าจากเรื่องของมองว่าอาจจะเป็นรัฐบาลที่มีการอุปถัมภ์มีพรรคพวกเพื่อนพ้องและที่สำคัญคือเป็นการถูกกล่าวหาในเรื่องของหาผลประโยชน์หรือออกนโยบายในเชิงเรียกว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อน
ครับ ครับ
แล้วก็ส่งผลพวงกระทั่งว่าไม่ว่าจะเป็นนายกจากพรรคอื่นๆที่ตามมาซึ่งก็ยังอยู่ในเครือข่ายของคุณทักษิณเนี่ยก็เป็นเหตุทำให้เกิดความไม่พอใจและมาถึงการโค่นล้มนะคะที่ตอนนี้เนี่ยแม้แต่สนามการเลือกตั้งซึ่งเคยเป็นสนามแข่งขันที่ที่ดูได้ง่ายที่สุดเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่แล้ว
ครับ
อาจารย์มองการเมืองตอนนี้เนี่ยในยุคของ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กำลังยืนเขาเรียกว่ายืนประหมัดกันระหว่างนายกยิ่งลักษณ์กับกำนันของกปปสก็คือคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย
ครับ
ในฝีมือและในท่วงท่าลีลาของคู่นี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าสำหรับอาจารย์เองที่ผ่านนายกมาหลายคนผ่านรัฐบาลมาหลายรูปแบบและเชื่อว่าก็เคยน่าจะรู้จักทั้งสองท่านนี้ดีเนี่ยอาจารย์มองว่าจุดจุดแข็งของทั้งคู่หรือว่าจุดอ่อนของทั้งคู่ที่ทำให้ยังงัดกันไม่ลงจนวันนี้มันอยู่ที่ไหนอะคะ
เรื่องที่ผมได้ยินมาเนี่ยนะครับก็คือมันเป็นเหมือนกับวัฏจักรการเมืองของเรานั่นเอง ก็คือเกิด กระแสเหมือนเหมือนกับกระแสที่ต่อต้านพลเอกชาติชาย ชุนหวันนั่นเอง แล้วก็คนที่ไปตามกระแสที่ง่ายที่สุดก็คือคนกรุงเทพ นะฮะคนกรุงเทพไม่ใช่คนต่างจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็ เหมือนกับกระแสที่ต่อต้านพันตำรวจโททักษิณ ในตอนที่ท่านเป็นรัฐบาลอยู่
ค่ะ
และอันนี้ก็เหมือนเดิมคือทุกๆสิบปีจะมีกระแสอย่างนี้ ขึ้นมาแต่คราวนี้มันผิดสูตรนะ ปกติสูตรมันจะต้องเป็นว่าเมื่อกระแสเหล่านี้ขึ้นมาคนกรุงเทพถูกปั่นจนกระทั่ง อินกับเหตุการณ์กระแสที่ปั่น ก็จะมีการปิดเกมโดยการปฏิวัติ รัฐประหาร และจริงๆแล้วกองทัพนั่นแหละเป็นคนสร้างกระแส
ค่ะ
ต่อต้านรัฐบาลที่มาจาก การเลือกตั้งทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นยุคป๋าหรือยุคพลเอกชาติชาย
ค่ะ
หรือยุค ไหนก็ตาม และประชาธิปัตย์ก็จะร่วมมือกับทหารทุกครั้ง นะครับที่
อันนี้คือย้อนย้อนดูได้เลย
ทุกครั้งไปนะครับแต่เที่ยวนี้มันผิดคิวตรงที่ว่า
ค่ะ
ตกลงกันแล้วว่าจะทำปฏิวัติ โดยอดีต ผู้ใหญ่ในกองทัพจะเป็นนายกเนี่ย ปรากฏว่าผบ.ทบ.ไม่ยอมทำ
อืม
หัวหน้าม็อบก็เลยค้าง เงื้อมามือค้าง แล้วจะลงยังไงเนี่ย ในเมื่อแฟนคลับก็มากันเต็มพรรคประชาธิปัตย์ ก็ ที่จริงก็ม็อบอันนี้
ค่ะ
ทำโดยประชาธิปัตย์นั่นเองนะฮะจะลงยังไง
ค่ะ
เพราะว่ามันผิดคิว
ค่ะ
คราวนี้ตลก มันผิดคิว
อืม
ก็เลยทายยากนะ
เหรอคะ
ว่า
อืม
ว่าจะเอายังไงม็อบก็มาแล้วอะไรก็มาแล้ว มืดฟ้ามัวดินแล้วก็ไม่มีปฏิวัติ
อาจารย์ยังเชื่ออย่างนั้นไหมว่าคิวที่อาจารย์ได้มาเปิดนี่เป็นเปิดเผยคนแรกเลยนะคะตั้งแต่เชิญแขกมาร่วมรายการเนี่ยอาจารย์คนแรกที่บอกว่า
ใครๆเขา
มีความพยายามจะปฏิวัติและผิดคิวนะคะอาจารย์คะ
ใครๆเขาก็รู้กัน ใครๆเขาก็รู้กันเพียงแต่ไม่กล้าพูดแต่ฝรั่งมันพูดทั่วโลกแล้ว
เอ่อ ค่ะ เอาละค่ะจะผิดคิวหรือไม่ผิดคิวแต่ว่าเมื่อวานนี้มีนัยยะบางประการที่คุยกับอาจารย์ในช่วง สองสาม นาทีสุดท้ายนะคะ การผิดคิวนั้นหรือจะไม่ทำได้หรือเปล่าอาจารย์เมื่อวานนี้ถ้าเราเห็นภาพท่านผบทบนะคะไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งท่านผบทอก็ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนี้ฉันยังไม่เห็นภาพของผบทรไม่แน่ใจถ้าตกหล่นก็ค่อยว่ากันนะคะนี่น่าจะเป็นสัญญาณไหมว่าถ้าระดับคนที่มีอำนาจมีกำลังที่สามารถจะปฏิวัติได้แต่เมื่อวานยอมมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
ครับ ครับ
แสดงว่าวิธีการปฏิวัติเนี่ยรอบนี้อาจจะไม่เห็นได้มั่นใจได้อย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
แต่ก่อนปฏิวัติเนี่ยนะผบ.ทบ.ทุกท่านในอดีตที่ทำปฏิวัติก็ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งทุกคนนะ
อ๋อเหรอคะ แสดงว่าไม่ได้มี
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้มีผล
แต่เที่ยวนี้เนี่ยมันบังเอิญ
ค่ะ
การเลือกตั้งมันไม่เรียบร้อย ผลของการเลือกตั้งในเขตทหารมันออกมาก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทหารบอกว่าฟรีโหวตปกติเขาไม่ให้ลูกน้องเขาฟรีโหวตหรอก
ค่ะ
เที่ยวนี้ฟรีโหวต
ค่ะ
แล้วหนังสือพิมพ์ก็รายงานว่าผลการเลือกตั้งในเขตทหารนี่ พรรคเพื่อไทยชนะหมดเลย
เมื่อวานนะคะที่มีการนับที่หน่วยค่ะ
เพราะฉะนั้นผบทบผบเหล่าทัพต้องคิดเหมือนกันนะครับว่า
อืม
ว่าเอ๊ะลูกน้องตัวนี่มันยังไง
ค่ะ
มันเข้าข้างไหน อย่างไง
ค่ะ
จะทำ บุ่มบาม นอกจากมีเสื้อแดง
ค่ะ
นอกจากต่างประเทศ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้ว ไอ้ ในสิบในร้อยพลทหารที่อยู่ในกองทัพนี่ เขาก็แสดงออกมาชัดเจนว่าเขาอยู่ฝักฝ่ายไหนนะครับ
ค่ะ
ทหารคงต้องคิดหนักเหมือนกัน
แสดงว่าถ้ากำลังพลที่จะออกมาทำให้การปฏิวัติสำเร็จเนี่ยมันไม่เคยขาดทหารชั้นผู้น้อย
ใช่ครับ
ถ้าทหารชั้นผู้น้อยเกิดไม่ยอมด้วยนี่จะเป็นเรื่องที่ยาก
มันไม่เคยไม่ยอมนะครับแต่มันอาจจะเป็นไปได้ที่ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่มีทหารแตงโม
ค่ะ
มากมายอย่างนี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็ได้สะท้อนถึงความรู้สึกเขาผ่าน
ผ่านการเลือกตั้ง
การเลือกตั้งด้วยน่าสนใจมากเลยค่ะแน่นอนนะคะได้แขกระดับอาจารย์โกรมาทั้งทีเนี่ยมันต้องคุยต่อนะคะต้องยกยอดไปคุยต่อในเย็นวันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามแต่ว่าวันนี้บอกกันก่อนนะคะสำหรับผล เอส เอ็ม เอส ซึ่งเข้ามาสดๆร้อนๆจากท่านผู้ชมณเวลานี้นะคะบอกว่าท่านต้องการนายกคนกลางเนี่ยมาอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้กดหนึ่งเข้ามานายกคนกลางนายกจากการเลือกตั้งอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะวันพรุ่งนี้เราคงจะโหวตกันด้วยเรื่องนี้ต่ออีกวันหนึ่งนะคะเอาให้ถนัดถนัดกันนะคะว่าในภาวะของการเมืองอย่างนี้นายกเลือกตั้งกับนายกคนกลางท่านจะเลือกอย่างไหนและแน่นอนที่สุดเราจะยกยอดในสิ่งที่อาจารย์วีรพงษ์ทักเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหารก็ดีหรือทิศทางของประเทศไทยนะคะที่ต้องสัมพันธ์กับโลกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะในภาวะการในพศนี้เราจะไปยังไงต่อพรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันนะคะแต่ว่าวันนี้กราบขอบคุณอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ